สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะที่ช่องมินตราการ์เด้นคลิปนี้นะคะมินก็จะมาพูดถึงเรื่องวิตามินซีนะคะเครื่องดื่มวิตามินซีตัวนี้นะคะซึ่งหลายๆท่านนะคะเพื่อนๆก็นำเครื่องดื่มตัวนี้มาใช้แทนมะนาวนะคะเพราะว่าเขาจะมีวิตามินซีสูงเนาะอ่าแต่นะคะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเราใช้ผิดวิธีนะคะซึ่งบางท่านเนาะก็จะนำวิตามินซีตัวเนี้ยมาเทราดบริเวณอ่าใบของเขาเลยนะคะใบของบอนสีเลยเพื่อที่จะช่วยให้บอนสีนั้นเขากัดสีได้สวยนะคะหรือว่าบางท่านนะคะก็จะนำอ่าวิตามินซีตัวเนี้ยมาลดตามโคนใบของเขานะคะอ่ามาลดตามโคนใบตามกาบใบของต้นบอนสีเนี่ย รู้ไหมคะว่าถ้าเกิดว่าอ่าเขาไปโดนสิ่งเหล่านี้นะคะก็จะทำให้อ่าต้นบอนสีของเรานั้นเกิดอาการไหม้เกิดกาบใบเน่ากาบใบช้ำได้นะคะเพื่อนๆจากที่อ่าเราอยากบำรุงเขาให้เขากัดสีกัดลายได้สวยงามอย่างเงี้ยก็จะทำให้ต้นบอนสีของเรานั้นตายได้นะคะเพื่อนๆและที่สำคัญนะคะเพื่อนๆถ้าเราใช้ในปริมาณที่มากๆนะคะมาลดตรงบริเวณหน้าดินของต้นบอนสีของเราเนี่ยก็จะทำให้รากของเขาเน่าโคนเน่าได้นะคะเพื่อนๆแหล่งบ่อเกิดเชื้อโรคก็จะตามมานะคะเพราะว่าในตัวเครื่องดื่มวิตามินซีเนี่ยเขาก็จะมีความหวานอยู่ในตัวนะคะเพื่อนๆซึ่งนะคะก็จะทำให้มีมดมีแมลงมีเพี้ยมารบกวนบอนสีของเรานะคะเพื่อนๆก็จะเป็นแหล่งเกิดเชื้อโรคชั้นดีเลยค่ะอ่าส่วนวิธีการใช้นะคะเพื่อนๆมิ้นก็จะนำอ่าเครื่องดื่มวิตามินซีตัวนี้นะคะมาผสมกับน้ำในปริมาณห้าลิตรนะคะอ่าประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ เราก็กะปริมาณเอาเนาะสี่ช้อนโต๊ะ อ่าหลังจากนั้นเราก็ผสมให้เข้ากันเลยนะคะ อ่ามิ้นก็จะลดอ่าบริเวณรอบๆกระถางนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ อ่า ในตัววิตามินซีนะคะเพื่อนๆเขาก็จะมีฤทธิ์เป็นกรดที่จะช่วยอ่าทำให้บอนสีของเรานั้นกัดสีได้สวยงามเด่นชัดนะคะ อ่านี่นะคะสำหรับการใช้เครื่องดื่มวิตามินซีนะคะ เราก็ควรใช้ในปริมาณที่เหมาะสมเนาะเพื่อที่จะให้บอนสีของเรานั้นมีสีที่สวยงามเด่นชัดนะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ